คนมากับช่อง G U S T V V สอง ขอปรับกล้องนิดนึง คือ อันนี้คือ อี พี สาม ที่ต่อจากเมื่อคืนเลย ต่อ อี พี สาม แล้วนะ ผมไปซื้อแฮมสเตอร์มาแล้วต่อ อี พี สามซะเลย คือซื้อเราซื้อแล้วนะเว้ยทุกคนแต่เราลืม คือเออ เดี๋ยวเรามาให้ดูเลย เดี๋ยวเราให้มันดูหนูแฮมสเตอร์เราเลย อย่างที่ผมบอกเว้ยทุกคนผมเลี้ยงวิเทอร์ไว้ และตอนนี้มันยังเด็กเลยให้อยู่กรงเดียวกัน เดี๋ยวจะซื้ออีกกรงหนึ่งอยู่อย่าเพิ่งด่า โอเค เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บนึง เราจัดกล้องแล้ว ผมอย่างที่บอก อี พี สาม แต่ไฟจะไม่ค่อยมีมันจะมืดๆนะ เพราะผมใช้แค่ไฟนี้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาเสียงโทรทัศน์ลงลงก่อน ไม่งั้นเสียงมันไม่ดี ฟังแล้วมันไม่หนุก อ่าโอเค ผมปรับเสียงแล้ว กรงหนูอย่างที่บอกครับทุกคน เดี๋ยวผมเอากรงออกให้ดูนะ มีบ้านหนูแถมในราคาพวกนี้เลย ผมซื้อกรงรอแล้ว เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกให้ดูแค่หนูก่อน โอเคทุกคนมาแล้ว หนูแฮมสเตอร์ผมมีสองตัว นี่ตัวใหญ่สุดตัวขี้เล่นสุดแล้วชอบเล่นสุด ในที่นี้มาก็จะมีที่ผมซื้อเพิ่มมาจากวันก่อนก็จะมีนี่ลูกวิ่ง เอาจริงๆไหม ลืมเช็คขนาดตัวทุกคนคิดว่า เอ้ย อะไรวะ สรุป อันนี้อันใหญ่เนี่ยของใจแอนเว้ย และของผมมันเล่นนอนมันไม่เล่น เอาเอาเล่นเสยคราวนี้ ทีกูให้นอน ทีกลัวมาเล่นไม่เล่น แล้วผมมีวอลนัท วอลนัททุกคนอาจจะสงสัยเอามากินนะพี่ ไม่ เอามาให้เขาเคี้ยวเนี่ยเนี่ยเขากำลังจะกินแล้วเว้ย คือเวลาเขามีฟันเยอะเขาจะหาอะไรแทะ ตอนนี้เนี่ย ผมเอานี้ให้เขาแทะเล่น ตอนซื้อมาเขาแทะมือผม แต่ก็ไม่เป็นไร คือทุกคน เอ้าทำไมจะใส่ถุงมือพี่ อย่างที่บอกผมกลัวโรคฉี่หนู เลยเล่นใส่ถุงมือ ผมมีหนึ่งตัวกับอีกหนึ่งตัวอยู่ในห้องน้ำ มัน มันไม่รู้มันเป็นอะไรมันนอน ถ้าทุกคนมีบุญ เอ้ย ช่วยไงล่ะ ถ้าคุณรู้จะตั้งชื่อมันว่าอะไร ช่วยคอมเมนต์บอกผมที ผมยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร เป็นใครก็ได้ชื่ออะไรก็ได้ ตัวนี้ตัวอะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ผมดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ยุงกัดกูเต็ม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ หรือตัวเมียวะ น่าจะตัวผู้ตัวนี้ ตัวใหญ่เนี่ยตัวผู้ พอขี้เลยสุดแล้ว ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมีย ตั้งชื่อให้สมด้วยนะ คือผมดูยังไงอะผมดูตัวไหนมีไข่ อันนี้คือมันยังตัวเล็กยังไม่เห็น อี พี สามไม่มีอะไรมากแค่มาให้ดูเฉยๆเนี่ยตัวแรกเป็นตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาจากกรงให้ดู เอาละครับคนที่เลี้ยงแฮมสเตอร์อย่าเพิ่งด่านะว่าทำไมเอาใส่กรงเดียวกัน คือเก็บเงินซื้ออีกกรงหนึ่งอยู่ตอนนี้มันยังเด็กมันเลยยังไม่ได้หวงถิ่นเลยให้มันอยู่ อันนี้กรงเดียวกันไปก่อน เนี่ย อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่ได้ตั้งเหมือนกันทุกคนคอมเมนต์ช่วยด้วย แต่ส่วนมากผมเล่นกับตัวนู้นเพราะตัวนู้นมันขี้เล่นส่วนตัวนี้มันนอนคือ นั่นนั่นนั่นแทะมือได้ทุกคน นั่นนั่นนั่น นี่แหละทุกคนเหตุผลที่ผมใส่ถุงมือถ้ามันเด้อ แต่หนูผมมันแปลกว่ะดูดิ คือเนี่ยทีกูให้ลงมันไม่ลงนะเว้ยแต่ทีกูเอามาใกล้ตัวกูอะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยดูดูดูมันจะพยายามออกเลยคราวนี้เหมือนมันรู้ว่ากูอยู่ที่ที่กูควรลงแล้วนะ มันจะอยู่ทุกคนแต่ทีที่เราอยากให้มันอยู่มันไม่อยู่อีเหี้ยอีเหี้ยกระตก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  อ่านี่ทุกคน ตั้งชื่อให้ด้วยนะสำหรับใครที่จะมาคอมเมนต์ตั้งชื่อคือถ้าไม่มีคอมเมนต์ภายในประมาณ หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวจะตั้งชื่อเองแต่ถ้ามีขอให้ อันนี้กดเลยว่าชื่ออะไรอู้ยเห็นไหมเนี่ยแค่นี้เขาก็เริ่มหวงถิ่นแล้วทุกคนผมเลยต้องรีบซื้อกรง โอเคทุกคนในของที่ผมจัดให้เขาก็มีอย่างที่บอกอู้เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้ว ถ้าใครมีแนวทางการเลี้ยงหรืออะไรช่วยคอมเมนต์ผมด้วยผมมือใหม่ในการเลี้ยงแฮมสเตอร์เลย ผมให้อาหารผสมอันนี้ด้วย เอออาหารอัดเม็ดกับแล้วผมก็ใส่ธัญพืชกับอะไรบ้างไม่รู้แต่ในโกก็ยังงงอยู่เลยมันทำอะไรมา แต่ดูเขาก็ชอบนะดูสบายดีโอเคครับ อี พี สามน่าจะมีแค่นี้แหละนะ เดี๋ยวเราจะมาดูการพัฒนาของพวกเขาไปเรื่อยๆแต่ ดูดิแค่นี้มันก็อยากจะออกแล้วว่ะ นู่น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 เอาจริงๆทุกคน เวลาโตกว่านี้เดี๋ยวผมจะได้ซื้อกรงใหม่แล้วคือตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อกรงเพราะไม่มีเงิน โอ้ยเกือบอีกแล้วทำไมอยากออกจังเลยอ่ะทุกคนให้มันนอนต่อไป อ่ะตัวนี้ผมให้มันนอนแล้วกัน มันมันชอบอยู่ในนี้ถ้ามันอยู่ในนี้เห็นไหมนะขุดละขุดละ เออสบายใจกูละ คืออันนี้ไม่ได้นั่นไงมันรู้ทางเราแล้ว ทุกคนผมไม่น่าหยิบมาเล่นว่ะ ขุดขุดขุดพ่อจ๋าหนูเจอสมบัติแล้วสมบัติ ฉันจะเป็นแห่งราชาของโจรขัด <laughs> เอียเสียงไม่ได้ว่ะเสียงผมพากไม่เหมือน อ่ะทุกคนคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์มาคุยกับผมได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เรื่องชื่อด้วยนะชื่อน้องจะเอาชื่ออะไรดีอ่ะก่อนไปให้ดูการข่าว งำ แฮมสเตอร์ที่ซื้อมาเดี๋ยวบอกราคาก่อนยังไม่ได้บอกราคาเลยเนาะผมซื้อมาในราคาแปดสิบบาทเป็นพันธุ์ Winter White สองตัวตัวผู้ตัวเมีย ตอนนี้ให้อยู่ด้วยกันก่อนเพราะยังไม่มีเงินซื้อกรงอาทิตย์หน้าจะเก็บเงินซื้อกรงแล้วตอนไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคอมเมนต์ด่าสำหรับคนเลี้ยงแฮมสเตอร์ ขอย้ำ